เหมือนอย่าง ในครั้งพระพุทธเจ้านั่นนะ คนที่มีบุญแต่กุศลแต่หนหลัง มาหนุนส่งนั้นมีอยู่เยอะแยะเลยทีเดียว ที่เป็นผู้เจริญรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญ ตลอดถึง ได้บรรลุอริยสัจธรรม ขั้นต้นเช่นเป็นพระโสดาบัน แต่ก็ยังครองเรือนอยู่หมู่นี้มีอยู่มากมายทีเดียว แต่ครั้งพระพุทธเจ้านั่นนะ อย่างว่าเรื่องไม่น่าเชื่อ ก็มีคนใช้ของ เศรษฐี อยู่ในกรุงราชคฤห์นั้น ครอบครัวหนึ่ง ผัวกับเมียกับลูกสาวคนหนึ่ง ก็ไปรับจ้างไถนาให้เศรษฐีอันฝ่ายผัวนั้น ผู้เมียนั้นได้ ทำหุงหาอาหาร ตอนเช้าเราก็เอาไปส่งข้าวให้สามี รับประทานกัน อย่างนี้เป็นประจำมาทุกปีทุกปีมา คราวนี้ ปี ที่จะได้ร่ำรวยจะได้เป็นเศรษฐีนั่น บังเอิญท่านพระสารีบุตรเข้านิโรธสมาบัติ อยู่ได้7 วัน เมื่อออกจากนิโรธสมาบัติแล้ว ท่านก็พิจารณาดู ว่าใครหนอ ที่ ท่านควรจะสงเคราะห์ให้เขาได้ รับผล บุญในปัจจุบันนี้ เมื่อท่านพิจารณาไปก็ ครอบครัวนี่แหละครอบครัวคนใช้ของเศรษฐีนี่ ก็ไปต้องข่ายญาณของท่าน ท่านพิจารณาเห็นว่า คนเหล่านี้เขามีบุญมาแต่ก่อน แต่ว่ามันก็มีกรรมอันหนึ่งมาปิดบังไว้ เนี่ยคนเรามันทำทั้งดีทั้งชั่ว ตอนที่มาเป็นคนใช้เขาอยู่นั่นเนี่ยว่ากรรม ชั่วที่พวกนั้นทำไว้มันมาให้ผล วันนี้กรรมชั่วที่มันให้ผล ให้เป็นคนใช้เขานั่นมันจวนจะหมดลงอยู่แล้ว มันก็เลยไปต้องข่ายญาณของพระสารีบุตร เถระเจ้า เนื่องจากท่านออกจากนิโรธสมาบัติมาใหม่ๆ เมื่อท่านรู้ว่าครอบครัวนี้แหละ จะเป็นผู้มีบุญ เราจะได้สงเคราะห์ว่างั้น รุ่งเช้ามาท่านก็ เตรียมตัวพายบาตรเดิน ออกไปทุ่งนานู่น
ยังไม่เห็นยังไม่เกิด
พอเดินไปไปถึงนาของเศรษฐีที่ คนใช้ไถอยู่นั่นแหละ ท่านก็ไปยืนอยู่ใกล้พุ่มไม้ ใกล้กับนา ใกล้กับชายคนนั้นไถนาอยู่ ชายคนนั้นมันนึกเอ๊ะท่าน พระผู้เป็นเจ้านี่มายืนอยู่ทำไมโน่อยู่นี่ จะลอยว่าท่านต้องการไม้สีฟันหรือไง หยุดควายแล้วก็ ไปตัดเอาไม้ อยู่ที่จอมปลวกนั่น เอามาทุบทุบทุบให้เป็น ฟอยอ่อนๆดีแล้วก็เอาถวายท่าน หาน้ำมาถวายให้ท่านล้างปาก ท่านก็รับเอาน้ำรับเอาไม้สีฟัน แล้วก็ถูฟันล้างปาก เสร็จแล้วท่านก็เดินย้อนกลับเข้าไปในเมือง ในขณะนั้น ภรรยาของไอ้ ชายคนนั้น นำอาหารจะมาให้สามี รับประทาน พอไปเห็นพระสารีบุตรเข้า ก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสขึ้น เอ๊ะเมื่อเราพบท่านแต่ก่อนนะเราก็ไม่มีไทยทาน มาวันนี้เราพบท่านเรามีไทยทานนะ เอาเถอะเราจะเอาอาหารที่ให้สามี รับประทานนี่ใส่บาตรให้พระผู้เป็นเจ้านี่ แล้วเราจะกลับไปทำเอามาใหม่ว่างั้น พอคิดอย่างนี้แล้วก็เอาอาหารนั้นใส่บาตรให้ท่านจนหมดเลย ท่านก็ให้ลาให้พร เสร็จแล้วท่านก็ เดินกลับไป สู่วัด แล้วส่วนหญิงคนนั้นก็กลับบ้าน ไปทำอาหาร ฝ่ายสามีนั่นไถนาไปมา ได้เวลาแล้วก็ ปลดควายออกปล่อยกินหญ้า ตัวเองก็ไปนั่งคอยอยู่ห้างนา นั่งคอยภรรยาอยู่ วันนั้นน่ะรู้สึกว่านานกว่าทุกวันที่นี่ สามีก็นั่งคอยอยู่ พอภรรยานำอาหารไปถึงภรรยาก็ รีบเตือนสามีก่อน กลัวว่าสามีจะโกรธเข้าใจผิดไป วันนี้นะฉันมาช้าคุณพี่อย่าโกรธนะ ให้อดทนไว้ก่อน ฉันจะพูดให้ฟังว่างั้น คือฉันนำอาหารออกจากบ้านมา มาพบท่านพระสารีบุตรอยู่ที่ทุ่งนา ก็เลยเกิดศรัทธาขึ้น เลยน้อมอาหารนั้นใส่บาตรให้ท่านหมด แล้วก็กลับไปทำมาใหม่ เพราะฉะนั้นมันจึงสายว่างั้น ฝ่ายสามีนั้นแทนที่จะโกรธภรรยาไม่โกรธ ถ้าอย่างนั้น เป็นอันว่าเราก็ได้ทำบุญร่วมกันนะวันนี้นะ ท่านมายืนอยู่ที่นี้ ที่จอมปลวกเนี่ยที่ใกล้จอมปลวกนี่ฉันก็ได้ถวายน้ำถวายไม้สีฟัน ให้ท่านสำระล้างปากว่างั้น ต่างคนต่างเราก็ได้ทำบุญกับท่าน ด้วยกันกะขออนุโมทนาสาธุ บุญกุศลซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างกะอนุโมทนาบุญกุศล ซึ่งกันและกัน ฝ่ายสามีก็รับประทานอาหารนั่นไป เสร็จแล้วเหนื่อยก็เลยนอน พักผ่อน ไปอยู่ชั่วระยะหนึ่ง พอตื่นขึ้นมาลืมตาไป ทางไอ้ไร่นาที่ไถเมื่อเช้านี้นะ ปรากฏว่า ก้อนขี้ไถนั้นเหลืองเหมือนทองคำเลยทีนี้ ก็เลยถามเมีย เอ๊ะ ทำไมนี่ ตาฉันมันฝ้าฟางหรือไงอะ ทำไมฉันมองไปที่ ก้อนขี้ไถที่นาที่ไถเมื่อเช้านี้นะ มันทำไมมันเหลืองเหมือนทองคำอะ เธอลองมองดูสิ เป็นยังไงบ้าง ฝ่ายภรรยามองไปก็ เห็นเป็นทองคำเหมือนกันนะ นี่ฉันก็เห็นเป็นทองคำเหมือนกันนะ อ้าวถ้างั้นเราไปดูอ่ะ จะเป็นยังไงอ่ะ ก็ไปดูกัน พอไปถึงที่นั้นแล้ว หยิบเอาก้อนใดก้อนหนึ่งมาดูก็เป็นทองคำจริงๆตกลงว่า ก้อนขี้ไถที่ไถวันนั้นน่ะเป็นทองคำหมดเลย ปรึกษากันเราจะทำยังไงแบบนี้ เอ๊ะถ้า เราจะต้องอาศัยพระราชา ไม่เช่นนั้นแล้วจะถูกคนมาแย่งชิงเอาไปหมดแล้ว สมบัติเหล่านี้ว่างั้น ก็เลยชวนกันเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสาร ไปกราบทูลให้ทรงทราบ พระเจ้าพิมพิสารก็ทรงรับสั่งให้ นำเกวียน500 เล่ม ออกไปสู่ทุ่งนา แล้วก็ให้คนงานไปเก็บ ก้อนขี้ไถนั้นใส่เกวียน ของใครของเรา บัดนี้ คนที่ไปเก็บก้อนขี้ไถขึ้นใส่เกวียนนั่นนะ ถ้าไปนึกว่าก้อนนี้เราจะเอา บัดนี้ก็เอาใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงบ้าง ที่ไหนได้ พอออกมาดูเป็นก้อนดินธรรมดา นั่นแหละคนไม่มีบุญนะ ถ้าเอาโยนวางลงไว้ กับหมู่มันนั้นเกิดเป็นทองคำขึ้น ถ้าหยิบเอามาใส่กระเป๋าเป็นดิน นี่แหละ เลยตกลงว่าคนเหล่านั้นจะไปโกงเอาสมบัติของเพื่อนไม่ได้สักคนเดียว เพราะว่าไม่ใช่บุญของตนบุญของเพื่อนต่างหาก ตกลงว่าก็ต้องขนเอา ทองคำอันนั้น บรรทุกเกวียนตั้ง500เล่มไม่ทราบจะมากน้อยขนาดไหนอ่ะ เอาไปกองไว้หน้าพระลานหลวง ของพระเจ้าพิมพิสารนั่น พระเจ้าพิมพิสารก็ให้เจ้าหน้าที่ไปประกาศ เป่าร้องให้พวกเศรษฐีทั้งหลายมาชุมนุมกัน ให้มาประชุมกัน แล้วพระเจ้าพิมพิสารก็ถามว่า ในเมืองราชคฤห์เนี่ย มีเศรษฐีคนไหนบ้างที่มีทรัพย์ เท่านี้หรือว่ามากกว่านี้ มีไหม ใครๆก็บอกว่าไม่มี ไม่มีใครจะมีทรัพย์สมบัติมากอย่างนี้ไม่มีเลยในเมืองราชคฤห์ ถ้าอย่างนั้น เราก็จะตั้งให้เขาเป็นมหาเศรษฐี
เราก็ไม่ยึดเราก็ไม่ เพราะรู้
ก็เลยให้ตราตั้งเป็นมหาเศรษฐีเลย
เท่าทัน ตามไปอย่างนี้
มีบ้านร้างอยู่หลังหนึ่งอยู่แห่งหนึ่งในกรุงนั้น
ปัญญาเนี่ย
พระเจ้าพิมพิสารก็ทรงประทานให้ ไปสร้างปราสาทอยู่บ้านร้างหลังนั้น
เราถือของแบกของถ้าวางก็เบา
ก็เลยได้เป็นมหาเศรษฐี
ในจิตใจก็ไม่
จากคน
ถ้าเราวางเห็น
รับจ้างเขาแต่สมัยนั้นเขาเรียกว่าทาสาทาสี
ภาวนา
ผู้ชายเป็นทาสผู้หญิงเป็นทาสี
รู้แล้ว รู้อะไร
กลายมาเป็นมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่
รู้ความตายเห็นความเกิดเป็นทุกข์เห็นความแก่เป็น
นั่นยังไม่พอ
ทุกข์เห็นความตายเป็นทุกข์
เอาสามพ่อลูกชวนกันไปทำบุญถวายทานแล้ว ฟังเทศน์พระพุทธเจ้า
อนัตตานี้
พระองค์แสดงธรรมจบลง
จับใจความ
สามพ่อลูกได้บรรลุโสดาบันทั้งหมดเลย
มันจะเบา
นี่แหละ
แต่เรายังอยู่ในโลกนะอยู่ด้วยความอา ปัจจัยเครื่องอา
ตกลงว่า คนทั้งสามคนนั้นนะ เลยได้สมบูรณ์ได้ร่ำรวยทั้งโลกิยทรัพย์โลกุตระทรัพย์ ไปพร้อมกันเลย
ด้านสัญญาแล้วไม่ได้
นี่แหละ
ด้านความจำไม่ได้ พอถึงสัญญา
ถ้าว่าโดยเหตุผลแล้ว
เสียต้องปล่อยความจำเสีย
หมายความว่า
จะปล่อยได้ก็ต้อง
สองผัวเมียกับลูกสาวนั่นนะ แต่เข้าใจว่าเขาคงมีศีลห้า เขาคงไม่ทำบาป คนเหล่านั้นนะ เพราะว่ารับจ้างเศรษฐีคนแต่ก่อนมันซื่อสัตย์ผู้ซื่อสัตย์ก็มีผู้คดก็มีอย่างว่านั้นนะ คนผู้นี้คนครอบครัวนี่คงจะเป็นคนซื่อสัตย์ เอารับจ้างเศรษฐีเศรษฐีให้ รางวัลเท่าไรก็ใช้จ่ายไปเท่านั้น ไปอย่างนั้นเขาก็มีอาชีพบริสุทธิ์คือไม่ ทำบาปไม่ฉ้อไม่โกงไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไร หมู่นั่นแหละ เหตุนั้นจึงว่าไปต้องข่ายญาณของพระสารีบุตร เพราะเขาเป็นผู้มีศีลมีธรรม แล้วก็แต่ชาติก่อนก็คงได้มีศีลมีธรรมติดตัวมา อยู่ คงได้ทำบุญกุศลตามมา แต่ก็อย่างว่าในระยะนั้นมันมีบาปมาตามสนองเอา ก็เลยตกไปเป็นทาสของผู้อื่นไปชั่วระยะหนึ่ง ทีนี้พอบุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนนั้นนะ มันจะมาอำนวยผลให้แล้ว มันจึงได้บันดาลให้ได้ทำบุญถวายทานแด่ท่านพระสารีบุตร ซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า แล้วเป็นพระอรหันต์ ผู้สิ้นอาสวะแล้วโดยประการทั้งปวง การให้ทานแก่ท่านผู้ประเสริฐเช่นนั้นนะ มันถึงมีผลมาก ทานน้อยก็ได้ผลมาก เพราะว่า ท่านพระสารีบุตรก็เป็นอัครสาวกเบื้องขวาได้สร้างบารมีมา ตั้งสองอสงไขยนู่นกว่าจะได้เป็น อัครสาวกก็ดี ได้ชื่อว่าท่านมีคุณวิเศษอยู่ในใจอย่างมากมาย นามิซ้ำท่านยัง ออกจากนิโรธสมาบัติมาใหม่ๆ พระอรหันต์ท่านองค์ใด เข้านิโรธแล้วออกจากนิโรธสมาบัติมา ใหม่ๆนี้ใครได้ทำบุญถวายทานแล้ว มีหวังได้รับผลบุญในวันนั้นเองเนี่ย ไม่ต้องไปถึงชาติหน้าเลย นั่นนี่ <coughs> ถ้าได้ให้ทานแก่พระสงฆ์ธรรมดา ซึ่งถ้าไม่ได้ออกจากนิโรธสมาบัติอะไรเลย แม้จะเป็นพระอรหันต์ก็ตาม ก็ยังให้ผลในปัจจุบันนี้ไม่ได้ก่อน เป็นอย่างนั้น <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำบุญกุศลนี่ มันจึงมีผลยิ่งย่อนกว่ากัน เหมือนอย่างคนทำนา อ้าวนาที่ดินไม่ดี น้ำก็ไม่อุดมอย่างนี้นะ กับนาที่ดินดีน้ำก็อุดมอย่างนี้ เมื่อชาวนาเขาทำนา ลงไปแล้วลองไปสังเกตดูสินั่นนี่ ข้าวนาดำที่ดินไม่ดี น้ำก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยสูบซีด นาที่ดินดีน้ำชุ่ม น้ำไม่ขาดแคลนเจ้าของรักษาถอนหญ้าอะไรออก ข้าวงามเขียวชอุ่ม ผลิดอกออกรวงได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ย การทำบุญให้ทาน เมื่อท่านผู้ใดได้ให้ทานแก่ท่านผู้ วิเศษดังกล่าวมานั้นนะ มันก็มีผลมาก อย่างนั้นเนี่ย ก็ให้ทานแก่ บุคคลผู้หนาไปด้วยกิเลส ผู้หนาไปด้วยกิเลสตัณหาอย่างนี้ มันก็มีผลน้อยเหมือนอย่างไปทำนาทำสวนใส่ ที่ดินที่แห้งแล้งไม่มีรสไม่มีชาติ น้ำก็ไม่อุดม ก็ย่อมได้ผลน้อย สันใดการทำบุญแก่คนทุศีลคนไม่มีศีล ไม่มีธรรมมันดีงามอย่างนี้มันก็ได้ดอกบุญนะแต่ว่าได้น้อย มันก็ฉันนั้นแหละ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัส ไว้ว่าบรรดานาทั้งหลายย่อมมีหญ้าเป็นโทษ หมู่สัตว์นี้มีราคะโทสะโมหะเป็นโทษ เพราะฉะนั้นทาน ที่ได้ให้แก่ท่าน ผู้สิ้นราคะโทสะโมหะแล้ว จึงชื่อว่ามีผลมากดังนี้ อันนี้พระองค์เจ้ายกข้ออุปไมยอุปมาเปรียบเทียบ ก็น่าฟังอยู่เหมือนกันนะ นั่นแหละ นาทั้งหลายนี่ มีหญ้าเป็นโทษ นาทั้งหลายนี่ ก็เปรียบเหมือนอย่าง ปฏิคาหกผู้รับทาน ของทายกทายิกานั่นเองเนี่ย ในวันนี้ทายกทายิกา ได้ให้ทาน แก่ นัก